โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น อีเวนต์กันนะครับ โอเค มา โอเค เข้ามา
มันไม่มีใครมาหาเราเลยว่ะ
เอ้ย สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย ขออนุญาตชุบนะ โอเค ใครครับเนี่ย ไม่รู้ผมชุบไปแล้วโอ้ย มีคนเป็นไกลเป็นตายล้ม
What the hell?
โอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ โอ้จะช่วยจะลงช่วยยังไงวะ ช่วยไม่ทันแล้ว ถ้าได้เสียงคีย์บอร์ดก็ขอโทษด้วยนะครับ มันบูสวิตมันก็จะ แจะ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 ฮะ ใครวะเนี่ย เสียดายนะครับ ถ้าเป็น game แนวแบบ มีผีบวกปลากลัวเนี่ย มันจะแบบ รู้สึกว่าดีมากเลยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็คือผมจะปรับภาพนี้เป็น อย่างนี้มันก็ยัง <laughs> แหลกเหมือนเดิม เพื่อ วืบสไลด์ แนะนำ ฟินฟินกันไปเลย Angry Much เฮ้ยอยู่ไหนวะ
No, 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 Daddy!
ตาย
You love God. Shut the
เอื้อ เพื่อนๆครับช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ผมจะ
แกช่วยกูด้วย
ตายหมดแล้วมั้ง ไม่ช่วยกูเลย โว้ย เอื้อ แตก สุดยอดครับ ตายครับ เราเกิดไปใหม่ได้ไหมเรียกรอบไม่ได้ละ ถือว่า game นี้น่าเบื่อ